ผมอยากจะเรียนท่านประธานเพื่อสอนนายชูวิทย์ นายชูวิทย์มีอาชีพอะไรมาก่อนแต่ผมไม่รังเกียจ ชอบกัน
ครับผมชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครักประเทศไทยร้อยตำรวจเอกเฉลิมหนีไปไหนแล้วล่ะครับ เมื่อกี้เห็นอยู่แวบแวบ กลับมาแล้วหรือยังหรือไปห้องน้ำ ถ้าไปห้องน้ำ ก่อนที่ผมจะ อภิปราย ผมขอเชิญ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมมาสาบานด้วยกัน สาบานตรงนี้แหละครับไม่ต้องไปสนามหลวง เสียเวลา พระแก้วมรกต พระทรงเมืองสยามเทวาธิราชหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตหลวงพ่อเงินหลวงพ่อมุ้ยหลวงพ่อแช่มหลวงพ่อเดิม สาบานเลยครับ ว่าวันนี้ ผมไม่พูดเรื่องส่วนตัวใคร ไม่พูด